สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก <laughs> วันนี้พาออกมาหาปลาไม่ได้สักตัวเลย วันนี้ ก็ได้ถ่ายทิวทัศน์ธรรมชาติบรรยากาศดีๆนะของทะเล ให้ดูให้ชมได้ ดูชมบรรยากาศธรรมชาติสวยๆงามๆแล้วก็จิตใจมันก็เบิกบานธรรมชาติ <laughs> บำบัดตัวเองนะครับนะ ถ้าเราอยู่ หดหู่เรามองโลกที่ว่ามัน แคบมันก็ไม่ไหวเรามองสิ่งที่ว่ามันสบายหูสบายตา จิตใจเราก็ชุ่มชื่นนะ วันนี้ถ่ายทำทิวทัศน์ สวยๆงามๆ ให้ดูให้ชมเนี่ยธรรมทัศน์บรรยากาศของธรรมชาติชายหาดสวยๆงามๆถ้าเราได้มีโอกาสนะ มาพักผ่อนมีเงินมีงาน เราได้มาพักผ่อนจิตใจเราก็เบิกบาน เราได้มาท่องมาเที่ยวหรือว่าวันสงกรานต์เนี่ย ได้จะถึงหรือว่าวันวาเลนไทน์วันอะไรก็จะถึงตรุษจีนเนี่ย แต่ว่าไม่ไปไหนก็มาได้เลยนะครับที่ท่องเที่ยวสวยๆงามๆบรรยากาศดีๆมาแล้วจะติดใจ <laughs> มาเที่ยวดูประเพณีบ้านๆนะเกาะในกลางทะเล เป็นเกาะอำเภอเกาะใหญ่เกาะยาว เกาะบ้านๆมีทิวทัศน์ธรรมชาติมีที่ท่องเที่ยวมากมาย หาดทรายสวยๆงามๆโรงแรมก็มีมาตรฐาน โฮมสตอกโฮมสเตย์บ้านๆเรามาพักผ่อนที่ว่าธรรมชาติบรรยากาศดีๆ มาท่องมาเที่ยวกันมาพักผ่อนส่วนตัว นะคนเราต้องมีโอกาส จะได้มาพักผ่อนได้มาท่องมาเที่ยว โรงแรมของเขา ธรรมชาติสวยๆงามๆเลย วันนี้ไม่ได้ปลาวันนี้ ได้ปลาก็ดูธรรมชาติ บรรยากาศไปก่อนนะพี่น้องนะอย่าเบื่อกัน <laughs> ทะเลนี่มันสวยงามอยู่แล้ว มองไม่เบื่อพอเช้าขึ้นมาเราได้วิ่งได้ออกกำลังกายตามชายหาด ได้กำลังได้ อากาศที่บริสุทธิ์สูดเข้าไปเช้าๆธรรมชาติดีๆบำบัดตัวเองร่างกายฟื้นตัว ธรรมชาติดี ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบใจก็อย่ากดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องทำมาหาแดก กดกระดิ่งซับสไครบ์ด้วยครับ สวัสดีครับ